สวัสดีค่ะพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเสาร์วันที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดค่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วค่ะมาพบปะแฟนๆอ่าที่ให้การต้อนรับกับพิมพ์ใจและก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะเออผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าพิมพ์ใจบ่มีห้องอัดเนี่ยบ่คืออัดอยู่นี่ <laughs> คือหน้าดำค่ะค่ะบ่ทันได้มีค่ะก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะคิดฮอดแฟนๆก็เลยอ่ามาไลฟ์สดให้แฟนๆได้เบิ่งได้ชมกันนะคะยังบ่ทันได้มีห้องอัดห้องอ่าอิหยังทั้งสิ้นนะคะก็ขอโทษขออภัยค่ะได้เงินแหน่ก็สิเฮ็ดอยู่นั่นล่ะแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีหยังก็เลยพบปะแฟนๆแบบอ่าตามธรรมชาติเลยนะคะอยู่หน้าบ้านพิมพ์ใจนี่ล่ะค่ะแล้วก็เอ่อก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ซื้อกาแฟกาแฟและก็ให้การต้อนรับกับงานการของพิมพ์ใจด้านงานด้านการด้านหน้าเวทีแน่ทุกอย่างนะคะ YouTube แน่อะผู้ลางคนก็ขอก่อนนั่นขอก่อนนี่มาบ่มีปีมีแค้นก็บ่เป็นหยังดอกพิมพ์ใจลำให้ฟังแน่อืมก็สิเอาแต่ก่อนเก่าๆที่มาลำให้ฟังเอ่อแฟนๆเพิ่นก็ขอมาคือเก่าค่ะเพิ่นบอกว่าเอาลำลองอุทุมพรค่ะก็ลำลองก็ลำลองแต่บ่มีแค้นก็ลางเที่ยก็สูงลางเที่ยก็ต่ำเนาะต้องขอโทษขออภัยค่ะโอ้ยโอ้ยละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกลละห้องทางอุทุมพรพิสัยเห็นแต่เมฆมันไหล ละฟ้าห้องทางอุทุมพรถิ่นอีสานบ้านพี่น้องฟังเสียงกองสานั้นไกลหนาวในไหนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ย ละนะ แล้วฟ้ามันห้องอยู่ไกลใกล้ศรีสะเกษอุทุมพร มาสะอ่อนนำเสียงเพิ่นซาลือคือกอง คนสรรเสริญเยินย่องดุดแดนทองประวัติศาสตร์เมืองนักปราชญ์จรัสเฟืองหักเรื่องทุกขแขนง ไผอยากพูดเจ็บแจ้งเชิญไปเที่ยวเที่ยวหา ไปศึกษาดูงาน ซองอีสานแดนใต้ ความใช้ไล่ผู้เฟื่องเจริญเฮืองบ้านเมืองมา โอ้ย น้อง อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเขตแฟนแดนนี้หักตั้งตา แนมไปใส่กรุตาล้วนคุณค่าวิจิตรศิลป์จิตกวีแต่ปังปันเพิ่นแต่งสรรคุณปัน คนหลังจะลงเพิ่มเสริมขยายจังไหลหลาก เป็นของฝากผู้ไปเป็นกำไร ผู้พ่อเป็นของตอนบอนวิถี และมีหลายหลากมากที่สถานที่ทิวทัศน์ จัดเป็นของบรรณา สุมใจผู้ไปเที่ยว ละหนทางเที่ยวบรรจบที่ถนนดีไปฮอดเออแล้วโอ้ย นอ และเช่นวัดสากำแพงหรือวัดหลวงปู่เครื่องหักเรื่องแต่เรื่องดี และกิจกรรมก่อนจี้เพิ่นสร้างก่อศิลาแลง ทั้งกำแพงวิหารหินกะสร้างกินตนา พอ และย่อเอาหินมาขันเครื่องมาวางเรื่องเป็นปราสาท งามพิราชเลิศล้น คนกะย่องว่าทับหลัง และอีกทั้งคุ้มวันตั้งกะหาแหล่งดินสูง รอบด้วยคันคู่คอง ปองระบายขยายล้อม ละขูดให้มีสาพร้อมศิลาแลงมากัน แต่ และจังเอิ้นสากำแพงขนาดนั้นบอกไว้ตามนี้เป็นที่มา และขอเชิญชวนพวกแม่ป้าทั้งปู่ย่าอาหลาน ละไทยอีสานเหนือกลางไปย่างเชิญชมเที่ยว ละพันละนาบ่พ่อเสี่ยวมีหลายแนวแก้วคุณเออค่ะ ง โอ้ยเอ้ย เนาะ ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสลีละผู้เครื่องหักหรือเรื่องแต่เรื่องขัง ลองไปอีกจักหมื่นครั้งลองไปอีกสักหนึ่งครั้งสิตังเติมประสบการณ์ละขอโยนะก่อนล้านฝากผ่านสายกระจายคืน ละอุทุมพรพิสัยกำลังดีขาขึ้นทั้งหมดมวล ล้วนคุณเออค่ะ ละขอเชิญเด้อคุณยายขอเชิญเด้อคุณตาอุทุมพรพิสัยพวมใจไหลเด้อเจิดจ้าขอปานฟ้า เป่งปากกายเด้อคุณยายโอ้ ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนะ ขอบคุณค่ะ แฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะขอบคุณหลายๆนะคะ เออผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า เออพิมพ์ใจ เอาเกินผู้นั้นผู้นี้จักหน่อยสิบ่ได้แน่บ่ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจขอโฆษณา อ่างานการก่อนค่ะ จะ อย่าลืมนะคะขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับวันที่ยี่สิบธันวา หกแปดกลางคืนค่ะที่บ้านศรีวิไล แล้วก็มีพิมพ์ใจแจ่มนภา ที่บ้าน ศรีวิไลอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับนะคะ ไก่เขาเอิ่นว่าไปโต้ลมหนาวกันค่ะไก่สิสิ้นปีนะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้ากลางคืนเต็มวงคือกันค่ะ ก็คุณ พรหมจันทร์ นะคะบ้านพรหมจันทร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันนะคะขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับและก็ให้การสนับสนุนพิมพ์ใจมาด้วยดีเสมอมานะคะก็ อย่าลืมนะคะของดีมีประโยชน์นะคะพิมพ์ใจขอฝากไว้ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายค่ะ เหลืออยู่ห้าหกกล่องนะคะขอบคุณแฟนๆขอบคุณป้าเลียนนะคะที่ให้การสนับสนุนน้องสาวหล่าให้กันไปหากล้องแต่มือว่างอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ เป็นแฟนที่บอกว่า เอออยากสิได้ ค่ะเหลืออยู่อีกห้ากล่องเท่านั้นค่ะนะคะ พิมพ์ใจนี่คือส่วนที่กำลังเอามาโปรนะคะชุดโปรค่ะหลักผู้ลังคนเพิ่นก็ว่า อยากได้ล่ะสิเอาทางช่องใดล่ะก็ช่อง ทางรายการของพิมพ์ใจอยู่ในขณะนี้ค่ะค่ะติดต่อได้ที่ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ เจ็ดโอ้ยสี่หก แปดเก้าค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ สี่หกแปดเก้าค่ะ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้รายการนี้ก็แล้วกันค่ะ หรือว่าช่อง YouTube ก็คือช่องราชินีหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณ ผู้ใดจองซ่าอาจสิบ่ทันนะคะ ชุดโปรของพิมพ์ใจนะคะเหลือแค่หกกล่องเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณผู้ใดเอาไปกินแล้วก็บอกว่าโอ้โห บ่แม่นว่าพิมพ์ใจย่องของเจ้าของดอก รู้สึกว่าถ้ากลางคืนพิมพ์ใจก็กินค่ะกินเช้า กลางคืนนะคะอดบ่ได้คันบ่ได้กินแล้วมัน จังได๋บุนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันสิมีไฟเบอร์ มีส้มแขกมีถั่วขาวมีใบแปะกล้วยพร้อมด้วยแอลคาร์นิทีนค่ะ กินแล้วอย่าจะไปว่าจังซั่นจังซี่พวกป้าเลี้ยนเพิ่นว่าพี่สิบ่อ้วนบ่แม่นอยู่แล้วเจ้าสิเทิงกินกาแฟข่อยแล้วก็พองเขาลง <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะการกินนี่สำหรับพิมพ์ใจนี่มักอีหลีคือหนึ่ง บ่ขมจนเกินไปบ่หวานจนเกินไปสำหรับการที่เฮ็ดให้มันมันนะคะคือถั่วขาวนะคะผสมถั่วขาวนะคะที่ แล้วก็มีใบแปะกล้วยมีแอลคาร์นิทีนมีคอลลาเจนนะคะซึ่งร่วมอยู่ในกาแฟตัวนี้ค่ะ อ่าแม่นสิเบิดชุดนี้พิมพ์ใจก็สิไปเอามาใหม่อยู่ค่ะเพราะว่า แม่นหยังพิมพ์ใจก็กินอยู่แล้วนะคะกินตลอดนะคะขอบคุณหลายๆนะคะน่ะเห็นบ่ ข้าวเดี๋ยวก็จิ้งกลางเข้ามาอีกแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ผู้ลางคนเพิ่นว่าเอาอันเกินสาธิตให้จักหน่อยหนึ่งบ่ได้บ่พิมพ์ใจ โอ้อะเกินก็เกินเนาะบ่ต้องไปเกินหลายนะคะก็ฮู้อยู่แล้วว่า อืม ละวาดวิมานลอยฟ้า คำนวณวันเวลา ว่าข้างหน้าวัน หนึ่ง รอวันนั้นที่มาถึงวันที่มีลูกเต้าและมีเจ้าเป็นคู่ใจ อันวิมานสิ่งที่ได้วาดไว้ สั่งมาภาคพังสลายกายใจสังขารา ที่กะคน คือ เจ้า ละงานเบา ละงานหนักพี่ก็เอางานเบาพี่ก็สู้สั่งมาปิดประตู บ่ให้อายสู่ตอง สิทำเพื่อไผน้อคันบ่สู้เพื่อเจ้า สั่งมา เอา อังกะใจโอ้ยเด้น้อ โอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ โอ้ย ละนะ ขอบคุณค่ะเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันค่ะ ขอบคุณ หลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาอยู่ในขณะนี้ห่วย หกกล้องหนึ่งข่อยสิพ่อบอก ก็ อากล้องกับพิมพ์ใจกับส่งฟรีอยู่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะผู้ใดสาก็อาจจะบ่ได้กินต้องรอรอบใหม่ค่ะพิมพ์ใจตะเปียวมาใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณเป็นแฟนหลายๆนะคะที่ให้การ ต้อนรับกับพิมพ์ใจค่ะ เอามาฟัง เอาก่อนอีกอย่างเนาะ เอาสามดอกกุหลาบแดงมา ค่ะสามดอกกุหลาบแดงก็แล้วกันค่ะ อันไหนเนาะขึ้นที่แรกๆพิมพ์ใจกัน อุ้ย เอาจังสี่ก็แล้วกันจ้ะลังเทียมันก็ขึ้นบ่พอเลยค่ะ ลังเทียขึ้นบ่พอเลยว่าสิเอาก่อนใดค่ะแฟนๆที่ขอมากก็หลายหลายเดี๋ยวให้พิมพ์ใจหาเบิ่งก่อนนะคะ อ่ะสามดอกกับสามดอก
กุหลาบแดง
เสียงนะคะเดี๋ยวพิมพ์ใจต้องเทียบเสียงก่อน
กุหลาบ
กุหลาบแดง กำลังยุ่ง กำลังตวม ที่ฝากโอน ที่ฝากโอน และสามดอกของขอบคุณ จำได้ดีเมื่อนั้นแต่วันที่สิบสี่แรม ก่อนฝากของหอมแก้ม ก่อนฝากของหอมแก้มตามใจพี่บักอาจคือ และยังกลางคืนนั่งเที่ยวดม อยู่บ่เศร้าโอ้ย เด้อคุณ วันวาเลนไทน์สองเราฝากกัน น้องยังจำมันได้ดีเสมอ สิบสี่กุมภาพันธ์สองเราพบเจอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืม กุหลาบสีแดงที่มอบให้ฉัน ยื่นมือจับสั่นสายตาเศร้า ซึม ดอกหนึ่งดอกสองให้น้องไม่ลืม ดอกสามยิ่งปลื้มไม่มีวันคลาย ไก่วันที่สิบสี่กุมภานังจำได้ครับคนที่หักดอกไม้มาให้สสม เบิ่งแล้วก็มองพี่แสนได้ เบิ่งแล้วก็มองพี่แสนอายชายเอาหัวหนุนตักผักทิ้งยิ้มแก้ม แนมตาเจ้านั้นนั้นยิ่งลอตัวให้นางคิดพอวันนั้นบ่เศร้า หากเขาละไม่มีวันจางเวลาฝากนางวันรักว่าเล่นทาย สามดอกฝากน้องก่อนง่ายสามดอกฝากน้องก่อนง่ายน้องยังจำได้ถึงวันต้มตรอม ยอมรับเป็นทาสรักเขาเป็นทาสรักเขาเรมาไม่เว้น มีไหมเขาไม่มองเห็น มีไหมเขาไม่มองเห็นคงรักเราเล่นให้มีมนทิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป เขามีคนมาวิมานต้องพัง กุหลาบแดงดอกสามขอเจ้าจงฟัง เจ้าของเขาจังน้องเต็มอุรา สัญญาน้องเลยมีสู้ไหม สัญญาน้องเลยมีสู้ไหมว่าเล่นไทยหมอไกลมาแล้วบ่เห็นปีนี้เว้นอายบ่มามองปีนี้เว้นอายบ่มามองเขาอภิแก่สองแม่มานอคนโกแม่นมานอคนโกคนโกนอคนโกคนโกนอคนโก โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะจังซี่ล่ะห้องอัดก็บ่มีร้องไปตามธรรมชาติซ้ำร้องอยู่ทงนั่นเด้ค่ะเพราะว่า อ่าเฮ็ดไปตามที่ว่าแฟนๆขอมาอยากเห็นอยากฟังสดๆก็ได้ฟังสดๆคักๆเลยนะคะ ก็ยังภูมิใจอยู่ค่ะที่แฟนๆยังอดสาอ่าฟังแล้วก็อดสาเบิ่งรายการของพิมพ์ใจอยู่ค่ะก็อย่าลืมนะคะ อ่าของดีมีประโยชน์ค่ะกาแฟฮอมคอฟฟี่กาแฟดีที่มีคอลลาเจนมีไฟเบอร์มีสมแขกมีถั่วขาวมี แอลคาร์นิทีนนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆเหลืออีกแค่หกกล้องเท่านั้นเองนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์เก้าหนึ่งเฮ้ยโทษค่ะศูนย์หกหนึ่งมันหลายเบอร์เนาะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ สี่หกแปดเก้าค่ะ เบอร์โทรหลายหลายค่ะจะกว่าโทรไปใส่เนี่ยนะคะก็ขอขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับนะคะเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ